สวัสดีครับพี่น้องครับ ฮ่า มันมันมันครับ หนูฝากอาจารย์นกคุมไปแล้วครับ เมื่อคืนได้หก เมื่อเช้า ได้อีกสอง เป็นแปดแต้มครับ ลุกขึ้นมาตั้งแต่ตีสี่ครึ่งมาแล้ว หายามนู โอ้ไกลเติบอยู่เด้ เช้าวันนี้มาทันได้เก็บห้านได้แม่นยัง ห้าโลแล้วมั้งเนี่ย จากอุบลเรียนใกล้ไกลซ้ำใดบ่ ท่านได้เบิ่งระยะทางครับ เอาได้จ้ะ เอา นี่อย่างวะย่างไปหลายรอบคือไม่เห็นวะ
เอ๊ะ ที่ขึ้นมาไง
แซ่
ใต้น่ะโอเค
แซ่
หลังใต้อะอยู่เดียว
เออ
จะลูกปืนเลยมันเป็นเลือด
ยิงยิงจับโดดดองนะโอ้ยปืนหลังยิงหำหัวยิงไร
อ้าวมันไม่ให้เล็งตัวเขาให้เล็งตามกว่าตัว
โอ้ยเล็กที่โตเลยเหรอ
เขาให้เล็งต่ำกว่าตัว
นั่นแหละที่เหลือยี่สิบเอ็ด เอาไปเด็ด โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวเลือด เสร็จแล้ว
อยู่ทำบ่เดี๋ยวนี้
ไหววางกันได้
สีเกียรติแกไม่อยู่หรอ
เอากุญแจไปเปิดกันนะ
แจเจ้าไว้ไหนมันน่ะรถ
เอามาคุ้มเอามาคุ้ม โอ้
โอ้สามลงกูตาย
เอาเลี้ยงไอ้ดีเลี้ยงไอ้ดีโอ้ไอ้ใช่ไอ้ใช่รักรักที่ถามเลยใส่เนี่ยใส่เนี่ย
เอาเก้าแต้มซะนะ เต็มเก้าแต้มคุ้มเอานั่นก็น้ำยี่ได้ไปเฮ็ดงาน
แปด
นี่ไอ้ได้
อันนี้เทคนิคว่าเอาเอาแก้วเว้ยเลี้ยงไอ้ดีเลี้ยงไอ้ดีเลี้ยงตามใจ พูดบักลายเลยนะ
สิบแต้ม
ยังบ่ยังบ่ยังบ่เอ
สิบสิบนั่นนะยังไม่หมดเลย
เออ
อ อ่ะมันธรรมดาเลยสองตัวสุดท้ายมันเนอะ
เออหกตัวแรกเอ็ดนั่นเนี่ยเอ็ดนั่นเนี่ยวันเนี้ย
ได้ได้ข่าวไปลักบ้องไอ้เอ็ดเด็กลูกก็ลูกก็อยู่
ผู้ใด ผู้ใด
ฮะ
บ่นี่บ่ได้รัก
ขอพักกัน บ่ได้นานพากันงุ้มงำงุ้มงำไป
ไปจับนี่ละรถอ่ะ พากันห่วงกันนั้นเลยไปจับไว้
ได้ได้ได้ปิดไฟไว้พร้อมเด้อ
หกเจ็ดแปดเก้าเฮ้ย
ได้ปิดไฟเดินเด้อ
ปิดไว้ยามหนู
เฮ้ย
ฮะ
สามสี่ห้าสิบตัวมันนั่นน่ะ
สิบตัว
ที่ตัวละ
โอ้เมื่อคืนเมื่อคืนเนี่ยหก เศร้าสี่
บักกากมาเอามาอีกเด้
เออเออ
เป็นเจ็ดเป็นบ่ล่ะ
เออ
แล้วเจ้ากับผมกับบัก
ไอ้พวกมาสองตัวสามตัว
เออเออ
กากอีก
ไอ้พวก
เออ เมื่อคืนนี้ได้เจ็ดครับเมื่อคืนนี้ได้เจ็ดตัว
เศร้านี่ได้อีกสาม
เศร้านี้ได้อีกสาม
สามตัว
เออวันนี้เป็นพระเอกไว้ไอ้ได้เจ็ดซะนะ
เออ
ผมบ่วงหายครับ ผมไม่ได้ครับรอบนี้ผมสาม
ไอ้ได้เจ็ดประกาศได้สอง
ยังเลยวะ งานสีเกียงเอา
โอ้มานมานมาน
ยังเลยวะ
ไปไปไปเร็วเร็วเปลี่ยนของเร็ว
ใจว่าโอ้
อุบลจักไก่จักไก่บน ไปเร็ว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 อาจารย์นกคุมเร็วยังมาเมียนรถ
อันนี้ ไม่เก็บที่นอนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปเก็บหนูใส่ถุงคืนกันเอาวางไว้ก่อนจังว่ากัน
หนูอยู่ใส่ตัวนี้เลย เออถุงอยู่ใส่ตัวนี้
เอาถุงนั่นละ
ฮะ
ถุงใส่ถุงนั่นละ
ได้ยินสิ
สิบพอดี
เอ๊ะโอ้โห ตอนนี้มาถ่าไทยกันหนาวโพดบ่ขึ้นเลย
โอ้ยมันเป็นท้ายมันก็บกคือดอก
เดี๋ยวเดี๋ยว มองมูดอกนี่
เนี่ย
เวลาสาลามอยู่นะ
อืม อย่าทำหนูอย่าทำหนู
มันอดทำมาได้แล้ว
ตอนเด็กน้อยนักเรียนมาเหมือน
กำลังเสียบหนู
ครับ เอ็ดผู้เดียวเจ็ดผู้นั้นน่ะ
นี่ เป็นงานคนเดียวอ่ะ
ครับ เดี๋ยวจะมา ได้ปิดปีกปิดนั่นออกไปที่หลังไหมฮะเก็บฟื้นเก็บไฟแล้วหารถ
เลี้ยงบ่มี
ก็จะเอาหนูใส่ถุงหน่อยเก็บไว้กันเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวไอ้จัดการเอง
บ่มีอัน เงาเล่นในเมืองเนาะ
เอามือมือนี่เหรียญในเมืองเนี่ยครับ
หน้าที่ว่าการแต่ที่ในเมือง
โอ้ นาที่ว่าการอุบลน่ะ
สว่างวีระวงศ์ไหม
ไอ้โก้มั้ง
โอ้สว่างอยู่บ้านโคกบ้านปลาอยู่
เป็นบ่งานอันนั้นนี่งานอันเบิ่นกลุ่มของนี่นะ
ครับ โอ้โอ้โอ้
ผมว่าผมม้วนสองสายรวมกันเลยด้วยนะ
สว่างอำเภอบ่ใหญ่ครับผมว่าน่าที่เป็นทุ่งนานะรอบข้าง
เนี่ย โก้ไปนี่นะ
ข้างหลังอาจจะเป็นธงอะไรมั้ย
เอางานแล้ว
ครับ
ผมเป็นเขาจมเลยไอ้ก็ได้
จมดอกปาดคุ้มไหม โอ้โหถุงมือหิวนึงพอดี
ยางอยู่นึง
โอ้ <laughs> ว่าที่เอาพอได้ขวา นี่ไม่ได้ฮอตต้มหมูเรื่องนัว ลายไปนั่น
เอาทุกอย่างแหล้ว
ไปไปไปเร็วยันเร็ว อุ้มปูคาถาละ
นอนนอน
ป้าจำผิดได้ไงว่าเสื้อนอนจีว่าเมื่อคืนว่าเจ้าของเนี่ยหกก็ได้ ขึ้นเจ็ด ไอ้ได้ที่เหลือได้ไอ้เก็บเองไอ้เอารถออกไปเอง
นอนนี่แหละบ่ได้พับเนาะเดี๋ยว
เอาวะปั๊บเร็วๆได้ไหม
อะ
เร็วๆได้ไหม โอ้แสดงว่าย่างได้ย่างละเครื่องตั้งแต่เมื่อคืนบ่วงสอง บ่วงสองเศร้าบ่วงสาม ห้าห้า สว่างวีระวงศ์ออกจากอำเภอไปหน่อยเดียว ออกจากเมืองไปหน่อยเดียว โอ้บรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้อง มันๆครับเมื่อนี้ เหลือโต๊ะกินข้าวของเมื่อคืนเนี่ย บู่ไรมา หาได้ได้แบบนี้ ทีมงานก็ค่อยๆเก็บไฟลงกันครับ ไฟอาจารย์นกขุมก็ยุ่งหนาคนแล้ว ตะวันเก็บซอยเยอะ แล้วยังแล้วยัง ปะปะปะ ครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับเก็บของก่อนบัดเนี่ย เก็บเวทีก่อนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ